หลายคนในสมัยนี้มีความเชื่อผิดๆ สั่งสอนผู้อื่นผิดๆ ดั่งคำพูดที่ว่า มีกวนอิมพันมือไว้บูชา งานจะหนัก ชีวิตจะเหนื่อย ปวงพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย แม้จะเหนื่อยยากที่จะรับภาระโปรดสัตว์ พระกวนอิมเองก็เคยท้อแท้ ถึงขนาดร้องไห้จนศีรษะแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่พระองค์เองกลับไม่เคยเกรงกลัวความเหนื่อยเหล่านั้น เพราะมีปณิธานที่ตั้งมั่นด้วยความกรุณา เพราะสรรพสัตว์ที่กำลังโปรดนี้คือภาระของพระพุทธเจ้าในตรีกาล การแบ่งเบาภาระเหล่านี้คือรากเหง้าของการหลุดพ้นที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงปฏิบัติเพื่อถอดถอนทุกข์ พวกเราเป็นพระโพธิสัตว์กึ่งจริงกึ่งปลอม ในเวลาเหนื่อยล้าเห็นแก่ตัว เราก็จะเอามือทั้งคู่ปิดหูปิดตาปิดปาก เพราะต้องการให้ความเห็นแก่ตัวครอบงำ เมื่อเหนื่อยแล้วขอเห็นแก่ตัวสักที คนที่ยังมีความคิดแบบนี้ไม่ผิดหรอก เพราะความเห็นแก่ตัวเป็นนิสัยของสรรพสัตว์ในสังสารวัฏนี้ แต่ปวงพระโพธิสัตว์ยอมที่จะสำแดงอำนาจแห่งความกรุณา ไม่ย่อท้อต่อการกระทำเพื่อช่วยสรรพชีวิต เพราะโลกนี้แท้จริงกลับไร้ซึ่งความลำบาก ไร้ซึ่งความสุข ไร้ซึ่งความเหนื่อยหน่าย ไร้ซึ่งผลประโยชน์ของการเห็นแก่ตัว ทั้งพระหัตถ์ทั้งพัน ทั้งพระบาททั้ง500คู่ ทั้งดวงตาทั้ง 1,000 และพระเศียรทั้ง500 ต่างเข้าใจสภาวะของสรรพสัตว์ต่างๆ ด้วยอำนาจแห่งความกรุณาและปัญญาอันสูงสุด เมื่อกล่าวมาถึงบัดนี้ ก็คงทำให้ทุกคนเลิกกลัวพระกวนอิมพันมือ กลัวความลำบาก เพราะการบูชาพระที่มีมือมากมาย จงทำลายความมืดบอดเหล่านั้นออกจากใจเสียที ผู้ปฏิบัติตามเส้นทางพระโพธิสัตว์ ต่างมุ่งหมายเจริญขึ้นไปในภูมิทั้ง10 เพื่อสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างรวดเร็ว ผู้มีความเข้าใจในข้อนี้ ต่างเพียรบูชา ภาวนา ระลึกถึงอำนาจแห่งพระกวนอิมพันมือ เพราะพระองค์สามารถทำให้อุปสรรคของการเลื่อนภูมิของพระโพธิสัตว์เหล่านั้น เบาบางอย่างไม่น่าเชื่อ และจนกระทั่งไร้อุปสรรค ในวันนี้เราเข้าใจกวนอิมพันมือดีพอแล้วหรือยัง เราอย่าเชื่อเพราะคำพูดผิดๆที่ปลูกฝังกันมาอย่างผิดๆอีกต่อไปเลย เกิดมาพบกวนอิมพันมือ แต่ไม่อาจใช้ประโยชน์ในธรรมนี้ได้ อย่ายอมเป็นเพียงคนเขลา เพราะคำพูดที่ไร้ความจริงอีกเลย กวนอิมพันมือ คือกวนอิมที่ดีที่สุด ในหมู่กวนอิมทั้งตรีกาล โอมวัชระธรรมรี นี่คือหฤทัยมนต์แห่งมหากรุณา